วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนมีนาคมปี 2567 นี้นะคะ จะมีพลังงานของคนที่มีคนคบคนคุยนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นของคนโสดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ชาวราศีกันย์ขอดูพลังงานของคุณก่อน หนึ่งถ้วย Nine of Swords King of Wands Page of Pentacles นะคะ 5 เหรียญ พลังงานของคุณเนี่ย เหมือนจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ เข้ามามอบความรัก เข้ามาขอโอกาสจากคุณได้นะคะ จะมีคนเข้าหาคุณนะ พลังงานของคุณเนี่ย ในเรื่องของงานโดดเด่นนะคะ มีไฟกับงานที่ทำนะคะ ดูมีความฮึกเหิม มีความกล้านะคะ อยากที่จะลุย อยากที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ไม่กลัวเกรงสิ่งใดนะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณดูมีพลัง แล้วก็ดูแบบ นิ่งสงบ นะ คือแบบสงบแต่ว่าทรงพลังอะค่ะ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น ชาวราศีกันย์เป็นยังไง คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มากๆ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณ รู้สึกดีกับคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิด ก็เป็นพลังงานของคนมีคู่เนาะ มีคนคุยเนาะ เขาอาจจะใส่ใจคุณมากขึ้นก็ได้นะ เนี่ย ก็คืออาจจะมีทั้งคนใหม่ๆเข้ามาสนใจคุณนะคะ หรือว่าคนรักอะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น ตามคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เหมือนมีการพยายามในความรักครั้งนี้มากขึ้นน่ะ คนรักใส่ใจนะคะ ดูแลดีนะ ดูมีความหวังในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่นกเห็นนะ คุณอาจจะกลับมา อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาทำให้ตัวเองอะ มีพลังงานดีๆ เกิดขึ้นในใจของตัวเอง เหมือนคุณมีการเคลียร์พลังงาน ของคุณด้วยนะคะให้คุณมีแต่พลังงานที่ดีกับตัวคุณเองอะไรประมาณนั้นด้วยนะ ทีนี้มาดูซิในเรื่องความรักเป็นยังไงคะชาวราศีกันย์ แต่ช่วงนี้ดูคุณสงบนะ คือสบายใจ คุณไปโฟกัสเรื่องงานหรือเปล่า The Chariot นะคะ The Magician The Lover แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ Seven of Cups พลังงานความรักของคุณ คนรักของคุณน่ะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้ หรือคนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ คนทางไกล คนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจนะคะ หรือเป็นวิศวกรก็ได้ นักเดินทางนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ หรือเป็นคนที่แบบรักสุขภาพก็ได้นะ ความรักของคุณน่ะดูเหมือนจะ อย่างที่บอกว่า คนรักของคุณจะสนใจคุณมากขึ้น จะใส่ใจคุณมากขึ้น บางท่านบางคนจะมีสถานะ ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ว่าเราเป็นอะไรกันเนาะ คืออยู่ในจุดที่เขาอาจจะกลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ กลัวว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา แล้วเหมือนเขาอยากที่จะแบบ เขาก็คงไม่อยากเสียคุณไปนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้มีความกล้ามากขึ้นนะคะ ที่จะแสดงออกถึงความรัก ที่จะบอกรักคุณ ที่จะกล้าที่จะรัก กล้าที่จะมีสถานะในความสัมพันธ์นะคะ นะ ก็ มองว่า คนรักของคุณเนี่ย จะรักแล้วก็หลงใหลคุณมากๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเป็นการแบบ เอาใจคุณตามใจคุณอะไรแบบนี้นะ ขอดู7ถ้วยสิ1ดาบ อยากจะชนะใจคุณ อยากจะพิชิตใจคุณนะคะ ถ้าคุณมีประเด็นกันอยู่ ยังไม่เข้าใจกันนะ มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ คือ ไม่ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้จะเกิด อะไรขึ้น อาจจะเป็นปัญหาฝั่งเขาก็ได้ที่เขาแบบไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ใดๆก็ตาม ตอนนี้นกเห็นถึง พลังงานที่เขาอยากที่จะเดินหน้าต่อ ดูเหมือนเขาอยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับ เขาไม่กลัวกับอุปสรรคใดๆแล้วนะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีเรื่องของระยะทางระยะห่างเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่คนคนนี้ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะคะ มาดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ 5ดาบ คนที่มีปัญหากันไปเขาจะติดต่อคุณมานะ เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะลังเล เขาอาจจะมีตัวเลือก เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเรา แต่ตอนนี้นะคะ ในวันที่ไม่มีคุณ เขาก็อยู่ไม่ได้เช่นกันนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมานะคะ เนี่ย เขาจะกลับมาตามคุณกลับไปนะคะ แล้วก็ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ เขาจะชัดเจน เขาจะจริงจังกับคุณมากขึ้น เนี่ยเขามีความพร้อมในความรักครั้งนี้ แล้วก็อยากที่จะดูแล เอาใจใส่คุณมากขึ้น อาจจะมีเวลาให้กับคุณมากขึ้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่แบบ ไปเจอคนรักที่เขางานเยอะงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมีเวลาให้กับคุณมากขึ้นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ทำให้มันมีความ balance มากขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นะ มาดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ คนของคุณ The Tower นะคะ Queen of Cups คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็มา เนี่ยเขารักคุณน่ะ เขารักคุณน่ะ เขาจะไม่ดื้อกับคุณแล้วนะ ใช่ เขาไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ เขาจะพยายาม ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรักษาความรักครั้งนี้ เขายังอยากที่จะไปต่อนะคะขอดูไพ่ The Tower หน่อย The Tower ตื่นรู้แล้ว คนที่มีประเด็นกันไปเนี่ย มีการตื่นรู้ในใจเขาแล้วนะคะว่าเขาอะรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะเอายังไงต่อกับความรักครั้งนี้ เหมือนเขาเจอทางออก เหมือนเขาเจอ วิธีการแก้ปัญหาแล้วนะคะว่า จะยังไงเนาะ ก็มองว่าสิ่งที่เขาจะทำอะ เขาจะมาง้อคุณถ้ามีประเด็นกันไป ก็คือที่เห็นเลยเขาอะได้รู้ จิตใจของเขาเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณได้ตื่นรู้กับ ความสัมพันธ์นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของหัวใจหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับเขาเจอทางออก ให้กับปัญหาเขาเจอคำตอบให้กับหัวใจตัวเองแล้วอะไรอย่างนั้นนะมีพลังงานชาวราศีกันย์ขึ้นมานะคะเป็นคนมีหนวดมีเคราได้นะเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษานะคะหรือเป็นคนที่รักสันโดษก็ได้นะคนคนนี้ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะมาดูแนวโน้มหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ Queen of Wands นะคะแล้วก็ The Emperor The Star นั่นแหละ เขาอยากจะทำให้ทุกอย่าง มันมั่นคงนะคะนะแล้วก็ เขาพร้อมมากๆเลยกับความรักครั้งนี้เขาพร้อมที่จะดูแลแล้วเอาใจใส่ พร้อมที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยการเยียวยาการปรับความเข้าใจนะคะความหวัง เขามีความหวังในความรักครั้งนี้นะคะ เดทพลังงานของชาวต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะเป็นหมอเป็นแพทย์ คนที่ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้คนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงได้นะ คนเก่าก็ได้นะคนที่แบบว่ามีประเด็นกันไปเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ยังอยากได้รับโอกาสแล้วถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ ความรักครั้งนี้มันเริ่มมีความหวังแล้วนะคะเขาก็คาดหวังเหมือนกันในความรักครั้งนี้คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะคะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณ คาดหวังนะคะคุณกำลังจะสมหวังนะ ประมาณนั้นคุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะพลังงานไพ่ใบนี้เป็น The Star เนาะ มีความโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะตัวคุณหรือเขาก็ได้แล้วก็ ชาวต่างชาติเจ้าของธุรกิจคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นกรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ เป็นอะไรที่ดูมั่นคงมากขึ้น ดูมีความสม่ำเสมอนะคะ ดูใส่ใจดูมีการแบบ ดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นนะแล้วก็ นั่นแหละมีโอกาสที่จะได้กลับมาเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะสมหวังนะคะความรักครั้งนี้ด้วยนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างละกัน พลังงานคนโสดค่ะ ความรักคนโสดชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานของคุณ The Tower นะคะ Queen of Cups สองดาบ The Empress แล้วก็9เหรียญ4ดาบคนโสดเหมือนเคย เจ็บหนักมานะคะในเรื่องของความรัก แต่คุณก็ยังเชื่อนะคะเชื่อในเรื่องของ ความรักอยู่ คุณมีความกลัวคุณมีกำแพง คุณกลับมารักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองอย่าง 100% คุณรู้สึกว่า ชีวิตอยู่คนเดียวได้นะถ้ามีความรักก็ขอให้มันดีกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นดีกว่าชีวิตที่เราอยู่คนเดียว ประมาณนั้นถ้าไม่ดีก็ไม่ดีกว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีกันนะเป็นคนที่แบบ ชอบอยู่คนเดียวนะที่นกเห็นนะแต่จริงๆก็คือ คุณก็ยังคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักการมีคู่ที่ดีนะคะ การมีครอบครัวอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนกรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะคัดจะเลือกคนที่เข้ามาอย่างละเอียดนะคะ มองถึงความเป็นไปได้ด้วย ว่าเข้ามาแล้วมีความเป็นไปได้ไหมนะคะ มาดูซิว่าคนโสดมีใครเข้ามาไหมคะช่วงนี้ Judgment โอ้ Strength The Fool 7เหรียญ คนที่เข้ามา อาจจะเป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ถ้าคุณมีคนเก่า มีความเป็นไปได้ว่าคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ นะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกัน ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้ หรือนะคะ ถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกันเนี่ยแหละนะ อย่างที่นกบอกไป เราก็มาเจอกันนะคะ อาจจะเจอกันผ่านการเดินทางผ่านการท่องเที่ยวได้นะ แต่มีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยเจอนะคะ เป็นรักทางไกล รักต่างวัย ความสัมพันธ์ที่แบบ เรามีความต่างกันมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสได้เจอกันผ่านสังคม ผ่านโลกออนไลน์นะคะ นะ คนคนนี้ดูเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วนะคะ ดูสุขุมนะคะ รักใครรักจริง ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้สานต่อนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น เหมือนเป็นคนที่เรารอคอย เป็นคนที่ใช่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้เหมือนกับ คุณสามารถที่จะแบบ คอนโทรลได้ด้วยนะ มันไม่ได้ยากสำหรับคุณนะ คนโสดที่เปิดใจยาก คนคนนี้ จะเป็นคนที่ทำให้คุณอะเปิดใจได้นะคะ เขาจะเปิดใจคุณได้นะ ประมาณนั้น ถ้าเป็นคนเก่าล่ะคะ คนเก่าเนี่ย กลับมา2เหรียญ คนเก่ากลับมาเป็นไงบ้าง มีการให้อภัย มีการขอโอกาสกันอยู่นะ คนเก่ากลับมาง้อคุณนะคะ ที่นกเห็นนะ ก็จะมีพลังงานของพฤษภชาวราศีเมษ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คนที่มีคนเก่าๆ เขาก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็ดูเหมือนเขาจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในความรักครั้งนี้มากขึ้น ดูมีความใส่ใจทุ่มเทนะคะ แล้วอยากที่จะ มั่นคงชัดเจนกับคุณด้วยนะ ถ้าเป็นคนเก่าก็จะเป็นแนวนี้เลย คนใหม่อะ ถ้าเป็นคนใหม่อย่างที่บอกว่า มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์ มีโอกาสที่ จะได้จริงจัง มีสถานะกันนะคะนะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับความรักคนโสดนะ มาดูกันซิว่าการงานการเงินเป็นยังไงบ้าง ดูการงานการเงินสักหน่อยนะคะ การงานการเงิน การงานการเงินชาวราศีกันย์ค่ะ โอ้ยการงานก็ดู มี พลังนะคะ ดูมีความแบบ เหมือนคุณมีไฟในการทำงานนะคะนะ งานของคุณน่ะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยเก่งในเรื่องของการทำงานอยู่แล้วนะคะ ผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์นะ คุณมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน งานของคุณน่ะจะโดดเด่นนะคะ จะมีชื่อเสียงนะ คุณ จะประสบความสำเร็จนะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่เดิม หรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณเริ่มต้นงานใหม่ งานใหม่ก็เป็นงานที่ดี แล้วก็ทำให้คุณน่ะมีความสุขกับงานที่ทำนะคะ ประสบความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็ดูมีอำนาจ ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะ ทุกคนให้ความเคารพนะคะ ให้เกียรติคุณนะ ดูมีบารมีนะคะ นะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยในเรื่องของงาน ผลงานโดดเด่นนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ ที่ หยิบยื่นเข้ามาให้คุณได้คว้าไว้นะ เนี่ย เหมือนสิ่งต่างๆอ่ะ มันลงตัวค่ะในเรื่องของงานนะ ถ้าคุณรอโอกาสใหม่ๆ คุณก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ผลงานของคุณก็จะโดดเด่นนะคะ เนี่ยในเรื่องของ ตำแหน่งในเรื่องของบารมี ก็ดีเช่นกันนะคะ นะ งานเยอะนะคะในช่วงนี้เนี่ยดูสิคะ งานเยอะแต่คุณน่ะเอาอยู่นะคะ ไม่ได้เกินความสามารถของคุณเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนกรู้สึกว่าการเงินดีนะ เพราะว่างานของคุณน่ะเยอะ แล้วก็ขึ้นไพ่เดอะซันด้วย การเงินไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ การเงินก็ปังเช่นกัน แล้วก็บางท่านบางคนอาจจะแบบว่า มีความรักในที่ทำงานได้ด้วยนะคะนะอาจจะมีใครมาแอบรักแอบชอบหรือว่า มีความรู้สึกดีๆให้กันในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเจอรักครั้งใหม่ผ่านการทำงานก็ได้ด้วยนะคะ ก็มองว่าการงานการเงินของคุณไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการเดินทางนอกสถานที่ก็ได้ในที่ทำงานนะคะ อาจจะต้องแบบ ต้องไฟต้องลุยนะคะ แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่คุณ เพียรพยายามที่ทำนะทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็เหมือนจะ ได้รับ ได้ผลลัพธ์ที่ดี ให้กับคุณนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะพลังงานค่อนข้างดีนะคะในเรื่องของการงานการเงินเนาะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ